ก็ดูจับยามสามตาแล้วก็ น่าจะ ส่งร่างพระราชกฤษฎีกาเนี่ยน่าจะประมาณสัก 29-30 ไม่น่าเกิน
ค่ะ
งั้นการประชุมก็จะราวๆแถวๆนั้น ให้ครบภายในประชุมครั้งแรกภายใน15 วันนะบางคนบอกวันที่3ใช่ไหม
ค่ะ
3รัฐพิธีวันที่3ใช่ไหม
3 กรกฎาคม
ส่วนจะเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรก็4 5 6แถวๆนั้น
ค่ะ
นะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นโปรเซส เรื่องของการนำชื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรกับรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ขึ้นกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวก็สัก 2-3 วัน
ค่ะ
นั้นก็พร้อมที่จะนัดประชุมเพื่อเลือกนายก
อืม
ใช่ไหม ส่วนความเคลื่อนไหว ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันย้ายที่
ไปไหนอะคะ
คือคุณสังเกตดูเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเรามาลุมมาตุ้มกับอะไรเรามาลุมมาตุ้มกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่กกต.
จะเป็นจะตายกันทั้งสองเรื่องทั้งเรื่องไปยื่นแล้วยื่นอีกเรื่องยื่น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 พิธายื่นพิธาตอนนี้เงียบหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่แล้วนะเพราะทุกคนรู้ว่าจะไปทำอะไรนู่นตรงนู่น พิธีปฏิญาณตนนะ
ค่ะ
รวมทั้งคุณอะไรที่เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลที่ไปโดน
ก้าวไกล เมาแล้วขับใช่ไหมคะ
อะไรประมาณนั้นนะแกก็จะลาออกหลังจากพิธีสาบานตนแล้วก็เลื่อนคนอื่นขึ้นมาแทน
ค่ะ คือเขาต้อง ปฏิญาณตนก่อน
ใช่ถึงจะออกได้ถึงจะลาออกได้ถึงเขาบอกเขาจะลาออกตอนนั้นไม่มีปัญหาลาออกปั๊บก็จบ
ค่ะ
นะก็คนที่เป็นเบอร์40ก็ขึ้นมาแทนเขา
move แรกอยู่ที่กกต.
โอเค หลังจากนั้นมันเคลื่อนไปนะพอกกต.ประกาศรับรองเมื่อวันจันทร์ที่19 มูฟมันก็เคลื่อนไปที่ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมแล้วบรรดาคนที่เป็นสสแล้วอะไรแล้วเขาก็กวีกวาดทำอะไรกัน
ค่ะ
แล้วมันก็เชื่อมไปถึง ทางทำเนียบรัฐบาลก็ต้องมีความเคลื่อนไหวเพราะนี่มันเป็นมันของมันดันเนี่ยมันขยับมาเป็นระนะเป็นอย่างเงี้ยมันขยับไปใช่มันเดินหน้าสิมันเดินหน้ามันเดินหน้าแล้วตอนนี้
มันเดินหน้าไหม ค่ะ หรือว่าเดินหน้าแล้วหยุดหยุดเดินหน้าแล้วหยุดหยุด
ไม่ เพราะจากวันที่19ปั๊บมันมีตารางล็อก
ค่ะ
ภายใน15วันต้องไปมีการประชุมสภาครั้งแรก
อืม
แล้วหลังจากนั้น10วันไม่เกิน10วันต้องเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรจากการประชุมครั้งแรกเนี่ยไอ้นี่มันล็อกเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้น ไม่เกินกลางเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
งั้นก่อนหน้านี้ที่พูดกันโอ้ยมันจะไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหา มันไม่จริงเห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่จริง
อืม
แล้วผมก็บอกแล้วว่า ทุกคนมีประสบการณ์แล้วทุกคนก็รู้ว่ากระบวนการมันจะชักช้ายืดยาดมากไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้นแล้วก็ต้องทำให้มันนั่นกกต.ก็อยากจะ เอาออกมาจากเอาดันออกจากตัวเองให้หมดอ่ะ
ค่ะอาจารย์แต่ว่ากกต.เนี่ยถึงแม้ว่าดันออกไปจากตัวเองรับรองไปก่อนแต่ว่าการสืบสวนไต่สวนเนี่ยนะคะในที่กรณีที่มีการร้องเนี่ยคือเขาสามารถใช้ในการพิจารณาตรงนี้ได้ถึง1ปีในการสอยหรือว่าเลื่อนเลื่อยเขาเรียกสอยหรือเลื่อยอย่างนั้นไหม
ใช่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  ไม่ก็คือว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่พูดง่ายๆเลือกตั้งใหม่โดยคนที่เป็นถูกร้องเรียนสสที่ได้รับเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
จะลงสมัครรับเลือกตั้งได้ไหมถ้าได้ก็คือเป็นแบบใบเหลือง
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขาทราบไหมคะว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะว่าแต่ละพรรคมีผู้ที่ถูกร้องเรียนกี่คนเพราะตอนนั้นเรารู้ว่ามีเอกสารหลุดก็ยึดจากเอกสารหลุดอันนั้นเหรอคะ
รู้ ตัวเลขไม่เท่ากัน ตัวเลขตอนแรกพูดว่า71คน
ค่ะ
ตัวเลขตอนหลังเนี่ยมัน81คนนะ ไอ้82คน
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกเท่าที่ผมฟังดูนี่นะก็เป็นเรื่องอะไรไม่ใหญ่โตอ่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาร้องมาทางนี้ก็ต้องทำเอาร้องมาทำแล้วดูแล้วไม่เข้าองค์ประกอบก็เตะทิ้งเตะทิ้งไป
ค่ะ
มันไม่มาเลือกตั้งอะไรกันเป็น 20-30 คนหรอก
แต่อาจารย์บอกว่า
คราวที่แล้วเลือกตั้งแค่คนเดียว